ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็มารีวิว นะครับอู่เฮงเฮงบริการนะครับ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ พอดีวันนี้รถเบนซ์เข้าเยอะนะฮะ รถเบนซ์ นะครับ W124 นะครับ e220 นะวันนี้เข้ามา ที่อู่3คันเลยนะฮะ โอ้ไม่รู้คันไหนจะเด็ดกว่าใครเลยนะก็เดี๋ยวรีวิวกันไว้ก่อนนะครับ ครับก็เขตจังหวัดสกลนครนะก็ ลองทักกันมาดูนะครับ มีปัญหามีอาการยังไงก็ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ คันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย นะครับคันนี้สวยนะครับ นะรถลูกค้านะก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ นะ เราคนรักรถนะเห็นรถไม่ได้นะครับ นะโดยเฉพาะเห็นรถคลาสสิกรถยุโรปพวกนี้นะ ครับนับวันนี้ก็จะ หายากแล้วนะต้องเป็นรถที่สะสม นะครับต้องซื้อสะสมกันนะ อาจจะเยอะอยู่นะฮะรถในท้องตลาดก็เยอะอยู่นะวิ่งกันตามถนนก็เยอะอยู่ นะแต่สภาพที่สวยๆนะฮะสภาพที่ เก็บรักษานะฮะก็จะยากหน่อย นะ จะมารีวิวกันนะครับก็หลายอาการนะครับเดี๋ยวคงไม่ต้องไล่อาการกันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะ เป็นว่าใครสนใจนะฮะอยู่เขต ใกล้ๆนะฮะในเขตจังหวัดสกลนครก็ติดต่อมานะที่อู่เฮงเฮงบริการนะครับ บริการรับซ่อมรถยุโรปนะ ก็ซ่อมทุกยี่ห้อนะฮะลองมาดูนะครับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับทุกอาการ นะครับ ราคานี่เป็นกันเองนะฮะ ราคาแบบญาติพี่น้อง นะ <laughs> แต่อะไหล่นี่เวลาซื้อมาก็บางตัวก็ไม่มีญาติพี่น้องเวลาเราไปซื้อที่เชียงกงเนี่ย <laughs> เขาไม่ค่อยนับญาติกับเรานะแต่เวลาเราซ่อมให้นับได้นะนับญาติได้เลยนะฮะ โอเคนะครับนี้ งานที่อู่ก็3คันนะครับเป็น W เป็น E 220นะ2คันนะฮะแล้วก็มี 230E นะก็พวกนี้บอดี้เดียวกันหมดนะ124นะครับ ท่านที่ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับพื้นที่ใกล้เคียงครับราคาเป็นกันเองนะครับที่อู่เฮงเฮงบริการนะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ